เมตตา กรุณา ในคำสอนของพระพุทธเจ้า สวัสดีผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดถึงธรรมสำคัญที่สามารถเปลี่ยนชีวิตของเราให้ดีขึ้นอย่างแท้จริง นั่นคือ เมตตาและกรุณา ในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คำว่า เมตตา หมายถึง ความรัก ความปรารถนาดีที่ไม่หวังผลตอบแทน เป็นความปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุข ส่วนกรุณา คือ ความสงสาร หรือความปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นจากความทุกข์ สองสิ่งนี้เป็นคุณธรรมคู่กัน เปรียบเสมือนแสงสว่างและความอบอุ่น ที่ไม่เพียงให้ผู้อื่นรู้สึกดี แต่ยังกลับมาเยียวยาใจของเราเอง เมตตา กรุณา ในคำสอนของพระพุทธเจ้า สวัสดีผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดถึงธรรมสำคัญที่สามารถเปลี่ยนชีวิตของเราให้ดีขึ้นอย่างแท้จริง นั่นคือ เมตตาและกรุณา ในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คำว่า เมตตา หมายถึง ความรัก ความปรารถนาดีที่ไม่หวังผลตอบแทน เป็นความปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุข ส่วนกรุณา คือ ความสงสาร หรือความปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นจากความทุกข์ สองสิ่งนี้เป็นคุณธรรมคู่กัน เปรียบเสมือนแสงสว่างและความอบอุ่น ที่ไม่เพียงให้ผู้อื่นรู้สึกดี แต่ยังกลับมาเยียวยาใจของเราเอง กรุณา คือ ความห่วงใยอย่างแท้จริง กรุณา เป็นความรู้สึกร่วมทุกข์กับผู้อื่น ไม่ซ้ำเติม ไม่เพิกเฉย ในพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าเน้นว่า ไม่ใช่เพียงเข้าใจทุกข์ของตน แต่ต้องเห็นความทุกข์ของผู้อื่นด้วย นั่นคือหัวใจของกรุณา เมื่อเรารู้จักกรุณา เราจะไม่ตัดสิน ไม่ดูถูกคนที่ผิดพลาด แต่จะเข้าใจว่าเขาก็ทุกข์เช่นเดียวกับเรา และถ้าเราเป็นผู้ให้เมตตากรุณา เราจะเป็นที่พักใจให้กับผู้อื่นได้ เมตตา กรุณา เริ่มต้นที่ใจเรา หลายคนเข้าใจว่าเมตตาคือการต้องทำอะไรยิ่งใหญ่ แต่ความจริง เมตตาเริ่มจากสิ่งเล็กๆ เช่น การยิ้มให้คนที่กำลังเครียด การให้อภัยคนที่เผลอทำผิด หรือแม้แต่การพูดดีๆ กับตัวเองในวันที่ใจอ่อนแอ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน หมายความว่า ถ้าเราไม่เติมเมตตาให้ตนเองก่อน เราก็ยากจะมีพลังไปให้คนอื่น ผลของการเจริญเมตตา กรุณา ผู้ที่เจริญเมตตาอย่างสม่ำเสมอ จะมีผลดี 11 ประการ ซึ่งพระพุทธเจ้าตรัสไว้ เช่น หลับเป็นสุข ตื่นเป็นสุข ไม่มีฝันร้าย จิตสงบ เบิกบาน หน้าตาผ่องใส มีผู้คนรักใคร่ เทวดาก็ปกป้อง ไม่ตายด้วยจิตหลง และมีโอกาสเข้าถึงนิพพาน จะเห็นว่าเมตตาไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่เป็นของวิเศษที่เราทุกคนมีศักยภาพฝึกฝนให้เกิดขึ้นในใจ เมตตาไม่ใช่อ่อนแอ แต่คือพลังใจแท้จริง บางคนกลัวว่าถ้าเราเมตตาเกินไป คนจะเอาเปรียบ แต่ในทางธรรมะ เมตตาไม่ได้แปลว่า ยอมทุกอย่าง เมตตาคือความหวังดีที่มีสติ รู้ว่าเมื่อใดควรพูด เมื่อใดควรเงียบ เมื่อใดควรปล่อยวาง และเมื่อใดควรช่วยเหลืออย่างจริงจัง เมตตาจึงเป็นพลังแห่งปัญญา ไม่ใช่อารมณ์อ่อนแอ บทสรุปเพื่อการปฏิบัติ วันนี้ขอให้เราเริ่มฝึกเมตตาอย่างง่ายๆ ด้วยการตั้งจิตอธิษฐานในใจว่า ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข ขอให้ผู้อื่นมีความสุข ขอให้ทุกชีวิตพ้นจากความทุกข์ ขอให้ใจเราสงบเย็น เมื่อเราฝึกสติควบคู่กับเมตตา ใจก็จะค่อยๆ สงบ ความโกรธจะจาง ความเครียดแค้นจะน้อยลง และเราจะพบว่าชีวิตที่มีเมตตาและกรุณาคือชีวิตที่เบาสบายที่สุด ขอเมตตาธรรมจงเกิดขึ้นในใจของท่านทุกคน ขอความกรุณาในใจนำทางให้เรารู้จักให้อภัย เข้าใจ และรักตนเองและผู้อื่นอย่างแท้จริง หากธรรมในวันนี้ช่วยให้ใจของท่านสงบลงแม้เพียงเล็กน้อย ขออนุโมทนาบุญร่วมกัน ท่านสามารถติดตามฟังธรรมดีๆ แบบนี้ได้อีก โดยกดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อไม่พลาดข้อคิดดีๆ ที่จะช่วยเติมพลังใจ และนำทางชีวิตให้แจ่มใสในทุกวัน ขอจงมีแต่ความสุข ความสงบ เย็นใจในทุกลมหายใจ เจริญธรรม สาธุครับ